สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอ็มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิว KitKat ค่ะ เอแต่ KitKat ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น KitKat แบบสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ดูเหมือนจะแบบแล้วไง KitKat สตรอเบอรี่ก็มันยังไม่เคยมีไงล่ะคะ นี่ไง นี่ไง มีทั้งแพ็กเกจแบบกล่องใหญ่กล่องเล็ก นี่เอาไปไว้ไปฝากอย่างเงี้ยเขามีแบบเขียน message อยู่ข้างหลังได้ด้วย แบบอ่ะเป็นของฝากนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ว่าแล้วเราก็มาแกะกินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เวลาญี่ปุ่นเขาก็จะแบบกล่องเขาจะมีเขียนให้ open ตรงนี้นะคะ แล้วก็แกะตามรอยปรุอย่างเงี้ยแล้วก็จะเปิดเป็นกล่องออกมาฟรึบเป็นชิ้นเล็กๆออกมาอย่างนี้ เอาไปแจกเพื่อนได้ ถ้ารู้สึกว่ากล่องใหญ่เนี่ยใหญ่ไปสำหรับเพื่อน ให้เพื่อนเล็กๆชิ้นนึงก็พอนะคะ ข้างหลังเห็นไหมเขายังมีให้เขียนแบบ message ได้อีกนิดนึงแบบสั้นๆ ชื่อเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้นะคะอ่ะดูข้างหน้าก่อน ก็เป็นชิ้นๆแบบนี้นะ อ่า แล้วเอ็มก็จะ แกะแล้วก็กินค่ะ ชิมกันเลยนะคะว่าไอ้รสสตรอเบอรี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แต่จะบอกว่ากล่องนี้เนี่ยนะเขาก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ที่มาจาก ฟุกุโอกะนั่นเองค่ะ โอ้โห นี่เป็นแบบ limited edition เลยนะคะอุ๊ย หักมาเลยครึ่งหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อ่า สตรอเบอรี่อามาโอจาก ฟุกุโอกะนั่นเองค่ะ นี่นี่ เฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แค่แบบแกะออกมาก็หอมหอมเนี่ยสีขาวสีชมพูอ่อนๆแบบนวลๆแบบเหมือนจะเป็นสีขาวแต่ไม่ใช่นะ เห็นปะชมพู อ่า กินเลย อืม อืมโอ้หอมสตรอเบอรี่มากเลยอ่ะ อารมณ์แบบคล้ายๆคิทแคทชาเขียวอะหวานๆอย่างนั้นอะแต่อันนี้มันกลิ่นสตรอเบอรี่หอมรึบขึ้นมาเลย อืมถ้าใครชอบสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ชอบแนวๆแบบเหมือนคิทแคทชาเขียวอะมันจะแบบเป็นเหมือน white choc แล้วก็ผสมสตรอเบอรี่ไง ก็จะเป็นแนวนั้นแหละ นมนมหอมหอม มันจะแบบอร่อยมาก ไม่เคยกินเลยเคยกินครั้งแรกเนี่ย โอ้สุดยอด อืม ใครไปญี่ปุ่นก็ไปหาซื้อนะคะ ฟุกุโอกะ นี่เลย limited edition หาที่โตเกียวก็ไม่มีนะ แน่ อ่ะให้ดูกล่องอีกรอบ อันนี้อย่างนี้นั่นเอง น่า อร่อยมากค่ะ กินต่อนะคะ บ๊ายบายทุกคน เย้